นี่ท่านผู้ชม มาเค็งมาเค็ง ไปในบ่าวไทยเนี่ยเอาแต่เรือเมื่อนะ เมื่อครับบ่เรือเมื่อบ่ยอมเมื่อ นี่เห็นบ่ สบายดีท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกับบ่าวผู้ไทยคือเก่า วันนี้บ่าวผู้ไทยสิพาเปลี่ยนบรรยากาศมาเนี่ย นี่มาเอามาเค็งมาท่านผู้ชม หมากไม้ตามฤดูกาล หมากเค็งหมากเค็งเห็นบ่ ต้นบางใหญ่นะ โอ้ดกขนาดท่านผู้ชมเอางานเดียวก็พอแหละ ไปไหนเคยกินท่านผู้ชม พาขึ้นเอาน้ำกันท่านผู้ชม ว่าลายยายห่าง นี่ท่านผู้ชม มาเค็งมาเค็ง เอาสองงามมือนี่ บอกท่านผู้ชมบดดกขนาดเลยนี่ ดกขนาดเลยดกขนาดเลยนี่ เอาสองงามมือนี่ สองงามทำสกินนะเนาะ นี่งานหนึ่งงานหนึ่งยังค้างอยู่นะโอ้พุ่น เด้ท่านผู้ชม เอาได้เยอะได้เยอะใช่ไหมโอ้เต็มกระสอบเลยมันนี่ เต็มเลยกระสอบนี่ โอ้ขึ้นต้นบักสูงเนี่ย โอ้ขึ้นเทิงหมดแหละ ขาต้นชันขึ้น นี่ท่านผู้ชม ได้หลายขนาดมันนี่โคน โอ้ย จะกินเบิดจะบ่มื้อนี้เนาะ บักมาหลายโพดนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ กินดิบก็ได้ แซ่บขนาดเลยนี่ อืม อืม ยังหลายขนาดเลย มาบ่เนี่ย มาเด้อมาเด้อมาเก็บมันกันเด้อ รสชาติมันก็สีสีแบบผาดหน่อยนึง มันมันมันหวานเนาะ เอาไปต้มก่อนมันถึงแซ่บ อืม เห็นบ่ นี่ สิเต็มตะกร้าแล้ว เต็มตะกร้าไปเอา งาใหม่อีก งานนี่ก็ยังเอาหมดบดจำเนี่ยเต็มเลย เอา โอ้ยเต็มเลยข้างในนี่ คัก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  โอ้ยถือมือเบิดบ่ไปนี่บ่ นี่นี่ โอ้ยเต็มตะกร้าแล้วท่านผู้ชม เต็มตะกร้าแล้ว ใส่กระสอบต่อไปนี่ ถือกระสอบมาโยมมานี่ เต็มกระตาท่านผู้ชม มาใส่กระสอบต่อไปนี่ ล้นแล้วกระตากะ โอ้ งานในแห้งใหญ่ท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ งานในแห้งใหญ่เลย นี่ใส่กระสอบกระสอบไปเลย มันล้นแล้วมันล้นแล้วกระตานะ นี่ โอ้สุดยอดเลยงานนี้ โอ้งานนี้พอดีกินงานนี้ งามๆเลย เห็นบ่เห็นบ่ มีเนี่ย หน่วยใหญ่ตัวนี้ โอ้แซ่บติดใจท่านผู้ชมไป อืมอืม ยอดยอด มาท่านผู้ชมไปเข้ามาเบิ่งอ่ะ ขอผักกดไลค์กดแชร์เด้อ ติดตามนะ เพื่อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป แซ่บ ยังกินแห้งมันคือว่ะ โอ้เข้าไป อืม ว้ายเมื่อยเลย เมื่อยเก็บอ่ะ ดูสิเอาเมื่อเอาบดเอามานี่ อืม ต้มไปขายก็คือก็จะได้ขายเนาะ ว่าแซ่บ เนี่ย เยอะเยอะ ผัดผัดนิดนึง มันหวานมันมัน ครบเลยนะรสชาติมัน ใบมันเนาะ มันจะได้หลาย อ่า พอดีเลย จะได้กินอะไรตัวนี้ ง่ายกินอย่างน้อยนิดนึง โอ้ ติดใจกินเด็ก อืม เยอะเยอะ โอ้ย สิกินได้เบิดบัดนี้ บักหลายผลโอ้ย บักงาเดียวก็ดีท่านผู้ชมเลย บักคนสองงาโอ้ กินอะไรเบิดบัดนี้ นี่ท่านผู้ชม บอก มีแต่ในใหญ่ๆเลยนี่ เอาใส่กระสอบใส่ตะกร้าเมียน อืม เอาเต็ม กระสอบกับตะกร้าพ่อมือนี่เมื่อ ไปในบาวไทยเนี่ย เอาแต่เรือเมื่อนะ เมื่อครับบนเรือเมื่อบยอมเมื่อ นี่เห็นบ่ หักกันนะเลยเนี่ย โอ้ดกขนาดเลยท่านผู้ชม ดกขนาดเลยนี่ กินดิบก็แซ่บเลยท่านผู้ชม นี่ ห่อไปต้ม ต้มก็แซ่บ ถ้าเราต้มมันอยากผ่านนิดนึง นี่จะไปย้ายกันหามากเลย อ่ะ พอละท่านผู้ชมเนาะนี่ เต็มกระสอบแล้วเนี่ย พอดีมัดแล้วนี่ อ่ะพอพอ เมื่อเฮาเมื่อเฮา ยังหลายอยู่ผม เอาเบิดเมื่อยละ เอาสำเร็จละ นี่ก็แบกเมื่อบ่ไหวเลย นี่เต็มกระเป๋าแล้วท่านผู้ชม เต็มกระเป๋าแล้วนี่นะ มาเค็งมาเค็งพอดีกินเลยท่านผู้ชมเบิ่งมันนี่ ในมันงามไหมเนี่ย เห็นบ่ นี่เต็มตะกร้า ตัวนี้ชุกเนาะในตะกร้าเนี่ยชุกหลายตัวนี้พอดีกินตัวนี้นะ ดิบอยู่ เมื่อต้ม เมื่อต้มแกะกินในมันท่านผู้ชม แซ่บขนาดได้เนี่ย ผลไม้ บ้านๆเนาะ อ่าภายในเคยกินคอมเมนต์บอกได้ท่านผู้ชม เอามาวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ใครเข้ามาเบิ่งก็ขอ ขอมาขอบใจหลายๆก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เด้อ เพื่อให้มีกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปอีก เอาบ่ระยะห่างท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้า